ถ้าพูดถึงหนังระทึกขวัญแนวมาเฟียฮ่องกงแล้ว ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้จักเรื่องนี้กันนะครับ นั่นก็คือไตรภาค Infernal Affairs สองคนสองคมนั่นเอง โดยในภาคแรกจะเป็นการเปิดตัวเล่าเรื่องราวของตำรวจที่แฝงเข้าไปในแก๊งมาเฟีย และคนของแก๊งมาเฟียที่แฝงตัวเข้าไปในกรมตำรวจ และพอถึงในภาค 2 ภาคนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวในอดีตที่เป็นที่มาของเหตุการณ์ในภาคแรก ทำให้คนดูจะเข้าใจตัวละคร และแรงจูงใจของตัวละครได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และพอมาถึงภาค 3 ภาคนี้จะเป็นการสรุปเรื่องราวของตัวละครหลักทั้งหมด และให้คำตอบกับคำถามที่ค้างคาใจมาตั้งแต่ภาคแรก ที่สำคัญ เรื่องราวจะดำเนินไปอย่างตื่นเต้น และมีการหักมุมที่ไม่คาดคิด หนังชุดนี้ได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์และคนดูทั่วโลก ในทุกภาคผมชอบมาก ให้ไปเลย 10 คะแนนเต็ม